หนูป้อนเองเลยครับ หนูป้อนเอาเองเลยครับ อ่ะกินเลยลูก ตักได้ไหมคะ
แต่ได้
อ่ะตักได้ก็ตักเลยค่ะ ป้อนเข้าปากเลยค่ะ ไหนลองป้อนสิคะ โอ้เต็มปากเลยเหรอคะ น้องกินข้าวอะไรคะ วันนี้กินข้าวอะไรคะ
เกิดข้าวหมา
กินข้าวม้าอ๋อข้าวผัดอะไรคะ
อาบัมข้าว
ข้าวผัดข้าวอ๋อข้าวผัดปู
ปะปู
อร่อยไหมคะ
อะไรครับหนูอยากกินข้าว
อร่อยค่ะ กินข้าวกับอะไรครับ
มามามา
กินข้าวกับอะไรครับ
มามา
กินข้าวผัดปูแบบน้องไหม
มากินเร็ว
กินไหม
แม่มามาเก็บบับพ่อ
แมมมอนมากินเอาน้องป้อนเนี่ย
อ้ำ
น้องกินเลยลูกน้องป้อน
อ้ำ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 
เร็วน้องป้อนแล้วลูก พี่ไม่กินหนูกินเลยค่ะ
พี่ไม่กินเลยอ่ะ
พี่ไม่กินเลยอ่ะ หนูกินเองเลย
ตัด
อ่ะตักแล้วก็กินเลย
มัน
อืม
มันเป็นหมู